สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตริย์คนเกิดปีจอนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีจอกันครับว่าคนเกิดปีจอนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับในช่วงวันที่ 1 จนถึง 15 เมษายน 2563 ครับ ทั้งในเรื่องของดวงชะตาการงาน การเงินและก็ความรักนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับของคนเกิดปีจอครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2563 นี้ครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดปีจอกับดวงชะตาการงานนั้นไพ่5ถ้วยจะพูดถึงจะหวังสิ่งใดในเรื่องงานนั้นก็หวังไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนเกิดปีจอนั้นมักจะเจอกับความผิดหวังนะครับ เจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในดวงชะตาการงานนะครับ เรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านเองนะครับที่รอคอยงานอยู่สมัครงานไว้ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีข่าวดีนั่นเองนะครับ คนเกิดปีจอในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอกับปัญหาในเรื่องของการงานเยอะ แล้วก็มีความเครียดที่มาจากในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆครับ เพราะว่ามีปัญหามากมายเหลือเกินนะครับ The Emperor ครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานครับของคนเกิดปีจอนะครับว่าในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2563 นี้ คนเกิดปีจอครับโอกาสของคุณจะมาจากการที่คุณนั้นได้พบเจอพบปะพูดคุยหรือว่าประชุมนะครับ หรือว่าไปสังสรรค์นะครับ ไปเจอกับคนนะครับที่อยู่รอบล้อมรอบตัวคุณในเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับการงานนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนฝูง เจ้านายเก่านะครับ หรือว่าลูกน้องหรือว่าเพื่อนๆที่ย้ายงานย้ายที่ทำงานไปแล้วนะครับ ลองออกไปเจอคนเหล่านี้บ้าง คนเหล่านี้จะนำเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้คนเกิดปีจอนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดปีจอจะได้พบกับโอกาสดีๆนะครับ โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน การทำสิ่งต่างๆ ผ่านการออกไปพบปะพบเจอพูดคุยกับคนเหล่านี้นะครับ รวมถึงการไปประชุมงานด้วยนะครับ คนเกิดปีจอทั้งหลายครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2563 นี้นะครับไพ่7ดาบจะเตือนให้คนเกิดปีจอระวังนะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับ ระวังคนที่ทำงานร่วมกับท่านนะครับ เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่อยู่ รายล้อมรอบตัวท่านที่ทำงานร่วมกับท่านนั้นจะทิ้งงานทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบระวังตัวท่านเองจะโดนกลั่นแกล้งจากคนในที่ทำงานนะครับนี่คือสิ่งที่ไพ่7ดาบนั้นอยากจะเตือนคนเกิดปีจอครับเกี่ยวกับดวงชะตาการงานในช่วง1จนถึง15เมษายน 2563 นี้แหละครับเอาใจช่วยคนเกิดปีจอนะครับให้เจอกับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมได้นะครับเอาใจช่วยดวงชะตาการงานของคนเกิดปีจอทุกๆท่านเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีจอกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีจอนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตริย์คนเกิดปีจอนะครับในช่วง1จนถึง15เมษายนครับ2563ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีจอครับไพ่1เหรียญจะพูดถึงคนเกิดปีจอนะครับบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้โอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับรวมถึงบางท่านเองมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภครับไพ่8คทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดปีจอครับว่าคนเกิดปีจอนั้นมีเกณฑ์ที่การเงินจะคล่องตัวกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงไพ่6เหรียญนั้นนะครับจะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดปีจอครับว่าการเงินคนเกิดปีจอจะดีขึ้นนะครับได้รับความช่วยเหลือนะครับได้รับความอุปถัมภ์จากคนรอบข้างจากบุคคลที่3นะครับนี่คือดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดปีจอนะครับมีเกณฑ์ว่าจะดีขึ้นนะครับเอาใจช่วยใครที่กำลังท้อใจนะครับแล้วก็ไม่สบายใจกับสภาวะการการเงินนะครับของตัวท่านเองในช่วง1จนถึง15เมษายนนี้การเงินของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสู้ๆและพยายามให้มากครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักนะครับของคนเกิดปีจอกันบ้างนะครับมาดูที่ว่าดวงชะตาการเงินไปแล้วดวงชะตาการงานไปแล้วดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอนะครับในช่วง1จนถึง15เมษายน 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอนะครับไพ่3คทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ครับที่เรียกได้ว่าจะพัฒนาไปดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับคนเกิดปีจอที่ ใครก็ตามนะครับมีความขัดแย้งกับคนรักนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดีครับสำหรับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณและคนรักนั้นมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณนั้นพัฒนาไปอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นอีกครับแต่สิ่งหนึ่งที่คนเกิดปีจอจะต้องระวังในช่วง1จนถึง15เมษายน 2563 นี้ นั่นก็คือความลับครับ ระวังอย่าเผลอมีความลับกับคนรักของคุณนะครับ เพราะว่าคนรักของคุณนั้นจะจับได้นะครับ และความลับนั้นจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปครับ รวมถึงใครที่มีความรักความสัมพันธ์แบบลับๆ ก็ต้องระวังโดนเปิดเผยด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่8เหรียญเองจะพูดถึงนะครับ คนเกิดปีจอนะครับว่าเตือนให้คนเกิดปีจอนั้นใส่ใจในรายละเอียดของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนะครับ เพื่อที่ความรักของคุณนั้นจะมั่นคงและก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับเอาละครับ นี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอนะครับสำหรับใครที่เป็นครอบครัวคบหาดูใจกันอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเท่าไหร่นะครับในการที่จะเริ่มต้นมองหาใครนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นน่าจะได้สนุกนะครับกับการเรียนรู้กับการใช้ชีวิตนะครับ อยู่ในโลกส่วนตัวกับสิ่งที่คุณชอบนะครับ กับสิ่งต่างๆที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยได้ทำนะครับ หรือว่าไม่ได้ทำในเวลาที่คุณนั้นมีคู่อยู่นั่นเองนะครับ นี่จึงเป็นเวลาที่ดีที่คุณนั้นจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นครับส่วนใครที่รอคอยนะครับ เป็นคนโสดแล้วรอคอยใครสักคนหนึ่งนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานครับ คนคนนั้นกำลังจะมาหาอย่างแน่นอนนะครับ คุณไม่ต้องตามหาแต่ว่าเขานั้นจะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณเองครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาความรักครับของคนเกิดปีจอในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2563 ก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานของนักษัตริย์คนเกิดปีจอนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ